ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงนะ เน้นย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้าง โดยผมจะเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านนะครับ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็สามารถทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ Line ID motto95 ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม แล้วก็มีข่าวแจ้งเพิ่มเติมนะครับ ตอนนี้ผมทำช่อง TikTok เพิ่มแล้วนะครับ ก็ไปติดตามไปดูได้จะมีคลิปสั้นลงไว้ตามสไตล์ TikTok นะครับ เป็นคลิปสั้น 2-3 นาที ส่วนคลิปยาวๆ เนื้อหาเต็มๆ ก็ดูที่ YouTube นี้เช่นเคยตามปกติครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้เราก็ยังอยู่กับ Pick a Card มีไพ่ให้เลือก 3 กองเช่นเคยกองที่ 1 สีแดงหลวงพ่อทันใจกองที่ 2 สีเหลือง พระสมเด็จวัดระฆังและกองที่ 3 สีม่วงหลวงพ่อรวยนะครับผมอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อให้ได้คำตอบที่ตรงใจที่สุด แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้เช่นกันนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับวันนี้เราจะไปดูหัวข้ออะไรก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ วันนี้ตอนนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณน่าสนใจเช่นเคยนะครับกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณคุณที่เลือกไพ่กองที่ 1 คุณได้ไพ่3ดาบ Three of Swords ไม่ต้องกลัวดาบเอ้ยความเครียดใดๆหรือเปล่าเอ้ย9ดาบไม่ต้องกลัวดาบครับผม Nine of Swords ความผิดหวังใดๆก็แล้วแต่ Justice เอ้ยดีดี คลี่คลายแน่นอน The High Priestess โอ้โหสวยงาม เฮ้ย Six of Cups 6ถ้วย สวยงามมากคุณกองที่ 1 ผมเห็นภาพแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับไพ่อยากบอกอะไรคุณวันนี้ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอนะว่านี่คือดวงรวมพลังงานรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้แล้วท่านมาเลือกซึ่งการเลือกครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มาดูกันคุณกองที่ 1 วันนี้ตอนนี้เลยเนี่ยไพ่อยากบอกอะไรคุณ โดดเด่นมากกองนี้ คุณที่เลือกไพ่กองนี้มีโอกาสที่กำลังผิดหวังอยู่ ไม่ว่าจะเป็นผิดหวังเรื่องใด ๆ ก็แล้วแต่ ถ้าเอาตามความหมายเลยโดดเด่นเรื่องผิดหวังเรื่องความรัก ถูกไม่ถูก อกหักเทเขาโดนเขาเทรักสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าได้หมดอะไรทำนองนี้เกี่ยวกับความรักนี่คือความหมายที่ 1 ความหมายที่ 2 ความปวดใจด้วยความผิดหวังใด ๆ ไม่ว่าจะผิดหวังตกงาน อยากได้สิ่งใดแล้วไม่ได้ ของหายเสียใจมาก ของสำคัญสูญหายเสียหายอะไรแบบนี้ หรือแม้แต่สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักได้นะครับ ใบนี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องผิดหวังความรักเสมอไป บางทีมันเป็นเรื่องความเจ็บปวดใจจากเหตุใด ๆ ก็ได้อะตีรวมว่ามีความเสียใจอยู่กันแล้วกัน เศร้าเสียใจเศร้าใจอยู่ไม่ว่าเหตุใดก็แล้วแต่ ความทุกข์ใจของคุณอ่ะมันค่อนข้างเยอะตอนนี้ หลายคนอาจจะกำลังพยายาม move on แต่ยัง move ไม่ได้ move on ไม่ได้ หลายคนนอนไม่หลับหลายคนฝันร้ายหลายคนเครียดวิตกกังวลสารพัดตอนนี้สุขภาพจิตคุณไม่ดีเอาซะเลยจากเหตุใดๆก็แล้วแต่ดังกล่าวเมื่อกี้เพียงแต่ว่าข่าวดีคือไพ่อยากบอกคุณว่า ขอให้พยายามทำใจให้สงบที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะผมรู้ว่ามันยากสำหรับบางท่านแล้วก็บางเคสบางกรณี บางท่านเพิ่งประสบเหตุการณ์มาจะให้ปุบปับสงบเลยสบายใจเลยมันไม่ได้โอเคค่อยๆเป็นค่อยไปนะ ให้เราระลึกไว้เลยว่าทุกอย่างมีมันเป็นเรื่องชั่วคราว ไม่มีใครจะได้อะไรตลอดไปไม่มีอะไรถาวรเพราะฉะนั้นถ้าคุณผิดหวังใดๆมาขอให้รู้ไว้เลยว่า มันจะคลี่คลายเร็วๆนี้ ถ้าผิดหวังความรัก คุณจะเจอรักใหม่ที่ดีได้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่ามันจะเจอจากไหนยังไง ถ้าคุณผิดหวังมาคุณจะเจอรักใหม่ที่ดีได้ถ้าคุณเสียใจเรื่องอื่นความเสียใจของคุณจะได้รับการชดเชยแน่ๆอย่างยุติธรรมที่สุดไม่ว่าทางใดทางหนึ่ง คนเราจะต้องได้อย่างเสียอย่างและถ้าเสียอะไรไปแล้วมันจะได้บางอย่างมาทดแทน ชีวิตเราคนเรามักเป็นอย่างนี้เสมอนะครับนะได้อย่างเสียอย่างแต่ถ้าอยู่ในช่วงเสียก็มักจะได้อะไรเข้ามาแทนประมาณนี้ ขอให้มั่นใจในความยุติธรรมของชีวิตทุกอย่างไม่มีคำว่าบังเอิญโชคชะตาส่วนหนึ่งดวงชะตาส่วนหนึ่งการกระทำส่วนหนึ่งเหตุการณ์จริงส่วนหนึ่งและสิ่งที่มองไม่เห็นอีกตามความเชื่อว่ากันไปนะตามความเชื่อเลยนะ ซึ่งผมเชื่อว่าท่านก็เชื่อ ขอให้เชื่อมั่นในความยุติธรรมสิ่งที่เสียไปแล้วบางทีไม่อาจกู้กลับคืนมาได้แต่คุณจะได้สิ่งใหม่มาทดแทน และทำยังไงถึงจะได้มาล่ะ ทำใจให้สงบพยายามสงบที่สุดเท่าที่เป็นไปได้อย่างที่ผมบอกนะอาจจะยากหน่อยแต่คุณต้องทำให้ได้สงบจิตสงบใจกลับมาสดใสอีกครั้งให้ได้ คุณเป็นคนมีเสน่ห์อยู่แล้วในยามปกติคุณมีเสน่ห์แต่ทีนี้เวลาบางทีคนเราพอเศร้าพออารมณ์เสียหรือแม้แต่ฉุนเฉียวเสน่ห์มันจะหายไปชั่วคราวบางคนเศร้าจมอยู่กับตัวเองไม่พบปะผู้คนบึ้งตึงตลอดคนก็หนีห่างหรือบางคน อารมณ์เสียฉุนเฉียวเราไปโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงระบายอารมณ์ออกสื่อ ใช้คำพูดไม่ดีสารพัดหรือแม้แต่ไปด่าทอใครขออนุญาตนะในบางท่านนะ เสน่ห์คุณก็จะหายไปเลย ดังนั้นนะไม่ว่าคุณจะผิดหวังเสียใจเรื่องอะไรมา พยายามคุมอารมณ์ให้ได้เท่าที่จะเป็นไปได้ผมขออนุญาตแนะนำตรงๆแล้วเสน่ห์คุณจะกลับคืนมา พอเสน่ห์คุณกลับคืนมาคุณอยากได้อะไรคุณก็จะได้ อกหักมาเหรอเจอรักใหม่ในไม่ช้าแน่นอน ผิดหวังเรื่องอื่นใช่ไหม จะได้สิ่งดีๆมาทดแทน ถ้าทำของหายจะได้คืนหรือถ้าไม่ได้คืนจะได้สิ่งใหม่ที่ดีเทียบเท่าหรือดีกว่าทายให้อย่างนี้เลย ส่วนท่านที่เสียบุคคลอันเป็นที่รักแม้ไม่อาจจะเรียกกลับคืนมาได้แต่ท่านจะเข้าใจสัจธรรมมากขึ้นเข้าใจโลกมากขึ้น จะมีความเบาในใจมากขึ้นแล้วกันประมาณนี้นะบางอย่างที่เรียกกลับคืนมาไม่ได้แต่ท่านจะได้กลับคืนมาในรูปความเข้าใจโลกเข้าใจสัจธรรม หลายท่านไม่เคยคิดเรื่องนี้มาก่อนไม่เคยเข้าใจเรื่องนี้มาก่อนเหตุการณ์ตรงประสบการณ์ตรงจะสอนคุณให้รู้จักว่าโลกนี้มันก็เท่านี้เองนะ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปทุกสิ่งล้วนชั่วคราวไม่มีใครครอบครองอะไรได้อย่างถาวรมันก็เท่านั้นเองมันเป็นเช่นนั้นเองอะไรแบบเนี้ย ประมาณนี้คุณกองที่1นะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณวันนี้ตอนนี้เลย ถ้าคุณกำลังเศร้าทุกข์ตรมหม่นหมองอยู่ประการใดก็แล้วแต่ขอให้รับรู้ไว้เลยว่าคุณยังมีอะไรดีๆอีกเยอะอย่างน้อยที่สุดในตัวคุณเองก็มีความสามารถมีเสน่ห์ส่วนตัวใช้ให้เป็นประโยชน์ ฟื้นจากความเศร้าลุกขึ้นมาสดใสให้ได้อาบน้ำแต่งตัวออกไปเปลี่ยนบรรยากาศหาที่เที่ยวหรือไม่ต้องออกไปไหนเพียงแต่ว่าทำใจให้มันสดชื่นขึ้นเท่าที่เป็นไปได้ก็แล้วกันนะ ฟังดูยากแต่ถ้าทำจริงทำได้ คนเราอยู่ที่ใจถ้าใจฟื้นนะร่างกายฟื้นหมดทุกอย่างดีหมด ไพ่กองนี้บอกชัดเจนว่าขอให้คุณฟื้นจากความเศร้าเถอะแล้วสิ่งดีๆจะกลับมา อะไรที่เสียแล้วเสียไปจะได้สิ่งใหม่มาทดแทนถ้าอะไรไม่สามารถฟื้นกลับคืนมาได้คุณจะได้รับความเข้าใจทางสัจธรรมคุณจะมีความเบาใจมากขึ้นเรียกว่าเข้าใจโลกมากขึ้นดังกล่าวเมื่อกี้นะแต่ถ้าเอาเป็นรูปธรรมชัดเจนก็คือสิ่งใดที่เจ็บปวดใจจะคลี่คลายและได้สิ่งใหม่มาทำให้ชุ่มชื่นใจแทนการันตีได้จากพลังงานกองนี้ ไพ่มาทรงนี้ก็ต้องทำนายตามนี้ ไพ่ทาโร่มันมีความเป็นสากลอยู่ไพ่แต่ละใบมีความหมายหลากหลายมากๆเลยนะครับอย่าได้เอาชื่อไพ่ไป search เน็ตแล้วหาความหมายนะบางทีมันไม่ครอบคลุมแล้วคุณอาจจะเครียดได้ ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมคุณไปหาตำราต่างประเทศอ่านเอานะเพราะผมไม่ได้สอนนะครับผมไม่ได้รับสอนนะ ประมาณนี้นะครับ คุณกองที่1สดชื่นให้ได้ ฟื้นตัวให้ไว แล้วทุกอย่างจะดีงามเองคุณจะได้ชีวิตอันสดใสกลับมานี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณกองที่1ตอนนี้เวลานี้เลยนะครับประมาณนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวไปต่อกองที่2กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่2กับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะหัวข้อวันนี้ตอนนี้เลยไพ่อยากบอกอะไรคุณ <laughs> น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้ตอนนี้เลยไพ่อยากบอกอะไรคุณมาดูกันนะคุณที่เลือกไพ่กองที่2คุณได้ไพ่1ถ้วย Ace of Cups ดีงามมากๆโอ้โหอัศวินดาบ Knight of Swords The Devil ปีศาจมาทำไม ดีหรือร้ายหรือมีดีมีร้าย <laughs> Temperance ผมเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ละ The World สุดยอด โอเคผมเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นคุณกองที่2วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณตกลงกันก่อนนะว่านี่คือพลังงานรวมดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกัน ว่าผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้ท่านมาเลือกและท่านก็มาเลือกไพ่กองนี้กับคำถามนี้คลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะครับโอเคมาดูกันเลยคุณที่เลือกไพ่กองที่2วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณ ผมว่าคุณน่าจะรู้ตัวแล้วล่ะแต่ว่าให้ไพ่ยืนยันให้แล้วกัน ไพ่อยากบอกคุณว่าตอนนี้คุณมีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์อย่างร้ายกาจ ใครๆก็อยากเข้าหาถูกไม่ถูกตรงไม่ตรงลองดูถ้าตรงรับไว้ถ้าไม่ตรงลองทำสมาธิใหม่แล้วดูกองอื่นได้หรือจะฟังไว้เพลินๆเป็นข้อมูลก็ได้นะครับ ตอนนี้ไพ่อยากบอกคุณว่าตอนนี้คุณมีเสน่ห์มากมายเลยรู้ไหมเสน่ห์ล้นเลยตอนนี้คุณรู้ตัวไหมเฮ้ยบางคนไม่รู้ตัวจริงๆนะ บางคนมีเสน่ห์แล้วไม่รู้ตัวก็จะงงๆว่าทำไมมีคนมารุมล้อมเยอะแยะอะไรนักหนาส่วนคนที่รู้ตัวว่ามีเสน่ห์ก็จะใช้ชีวิตปกติได้ บางท่านอาจจะกำลังบริหารเสน่ห์ด้วยซ้ำไพ่อยากมาย้ำเตือนว่าตอนนี้ขอให้คุณตั้งรับดีๆใช้ชีวิตให้ปกติแล้วก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวเตรียมใจดีๆเร็วๆนี้หรือแม้แต่ตอนนี้เลยด้วยซ้ำ กำลังมีคนอยากเข้ามาจีบคุณมากกว่า1คน มาเร็วมาแบบใจร้อนรุกเร็วรุกแรงจีบตรงๆด้วยก็มีพวกแอบชอบก็มีแต่ที่โดดเด่นคือพวกมาเร็วมาแรงนี่แหละระวังโปรโมชั่นระวังการถูกจีบแบบรุกหนักแม้แต่การมาเอาอกเอาใจผมเชื่อว่าคุณดูออกแต่บางทีก็เถียงไม่ได้ว่าคนเราพอถูกเอาอกเอาใจมากๆมันก็อดที่จะเคลิ้มไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละที่ไพ่อยากบอกคุณก็คือช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากเนื้อหอมมากมีแต่คนอยากเข้ามาจีบมีแต่คนอยากเข้ามาสานสัมพันธ์เพราะฉะนั้นตั้งสติให้ดีตั้งรับให้ดี ถ้าดูทีท่าใครมาเข้ามาเอาอกเอาใจเกินปกติมาทำดีเกินปกติให้รู้ไว้เลยว่านั่นอาจจะเป็นโปรโมชั่นระยะสั้นระวังหมดโปรระวังการเอาใจชั่วคราวและระวังแม้แต่การเอาอกเอาใจเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างในทางอะไรในทาง Devil หวังผลประโยชน์ในทางเสน่หาราคะกามารมณ์ หวังอยากได้ตัวเราไหมแบบนี้อะไรไหม หรือแม้แต่บางท่านขออนุญาตนะบางท่านเท่านั้นที่ได้ไปแล้วลึกซึ้งไปแล้วก็แล้วแต่ให้ระวังการหมดโปรโมชั่นระวังความสัมพันธ์ที่ไม่ยืดยาวระวังความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนระวังผลกระทบใดๆก็แล้วแต่ที่เกิดจากเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ถ้าท่านบอกว่าไม่เป็นไรไม่ถือชอบเอาแล้วแต่จัดไปแต่ถ้าไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์ทำนองนี้รักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกช่วงนี้คุณเสน่ห์แรงมากเนื้อหอมมากนะเสน่ห์แรงสุดๆต่อให้คุณไม่อยากได้ใครเลยช่วงนี้มันก็จะมีคนเข้ามาจนได้มากกว่า1คนมาเรื่อยๆ สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคือวางตัวให้ดีที่สุด วางตัวให้ดูดีมีค่ามีค่าไม่ใช่หมายถึงค่าน้ำค่าไฟนะไม่ใช่ <laughs> วางตัวให้ดูดีมีค่าคือให้คนเขาเคารพนับถือ ยำเกรงได้นิดๆก็ดีประมาณว่าเฮ้ยไม่ได้ง่ายนะเว้ยไม่ได้ friendly ลันลาปาร์ตี้ส่งเดชนะเว้ยเฮ้ยจะเข้าหาต้องมีชั้นเชิงหน่อยใช้เวลาหน่อยอะไรแบบนี้ตั้งใจจริงหน่อยจะมาเล่นๆไม่ได้นะแบบนี้วางตัวดีๆให้ดูมีคุณค่าดูทรงคุณค่าให้คนเขาเกรงอกเกรงใจเรา เผื่อกรณีถ้ามีพวกมาจีบหนักจีบแรงแบบนี้มาเจอคุณวางตัวดีพวกเขาก็จะเฮ้ยมีความเกรงใจเกิดขึ้นบ้างหรือต่อให้มันยังดื้อด้านขออนุญาตใช้คำนี้เพื่อเห็นภาพเลยนะ ขออนุญาตใช้คำนี้เพื่อให้เห็นภาพ ถ้าพวกนี้ยังดื้อด้านเข้ามาจีบแบบบ้าๆบอๆอยู่ การวางตัวดีของคุณก็จะเป็นเกราะคุ้มภัยให้ตัวคุณเอง เพราะคนเหล่านั้นจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ถ้าคุณไม่ยินดีไปกับเขาด้วย ตบมือข้างเดียวไม่ดังนะครับ ประมาณนี้ วางตัวดีๆ เชื่อผม เสน่ห์คุณกำลังดีมากตอนนี้ ใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกที่ควรนะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ คุณจะได้สมหวังเลย ถ้าคุณกำลังรอคอยการมีคนรักอยู่กำลังคัดเลือกคนที่เข้ามาจีบอยู่กำลังพิจารณาว่าคนไหนเหมาะสมกับคุณ คุณจะได้คนที่คู่ควรแน่นอน The World มาสบายใจได้ไพ่อยากบอกอะไรคุณไพ่บอกชัดเจนว่า ถ้าคุณวางตัวดีและไม่รีบร้อน ใช้ความรอบคอบมีสติอยู่เสมอ balance ชีวิตดีๆ คุณจะได้ทุกสิ่งสมหวัง ได้ของดีด้วยนะ คำว่าช้าๆได้พร้าเล่มงามอดเปรี้ยวไว้กินหวานยังคงทันสมัยอยู่เสมอ แม้บางท่านจะเถียงว่าเฮ้ยช้าแล้วจะทันกินเหรอเอาลองดูซิครับลองดูสิครับนะ บางเหตุการณ์ช้าก็ไม่ดี แต่เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยช้าไว้ก่อนปลอดภัย รีบไปนักไม่ดีนะครับนะ คุณมีเวลาตัดสินใจมีเวลาพิจารณา ใครเข้ามาเร็วๆแรงๆโปรโมชั่นหนักๆไอ้พวกนี้ระวังไว้ให้ดีดูนานๆ ถ้าคุณไม่เล่นด้วย ถ้าคุณวางตัวดี คุณมีชั้นมีเชิงในการตั้งรับ ถ้าเขาเบื่อเขาใจไม่สู้เขาจะถอยไปเอง ก็เป็นการวัดใจพิสูจน์ใจได้ว่าพวกนี้ไม่ได้มาจริงจังอะไรตัดทิ้งจากชีวิตไปได้เลย แต่ถ้าใครจริงจังจริงใจอยู่ได้นาน ไม่หายไปจากชีวิตสักที 4 ปี 5 ปี 7 ปีแล้วยังวนเวียนอยู่ในชีวิต แต่ก็อยู่ในข้อแม้ว่าต้องวนเวียนแบบสุภาพเรียบร้อยนิสัยดีนะ ไม่ใช่วนเวียนแบบคุกคามอย่างนั้นไม่เอานะแต่ความหนึ่งถ้วยเนี่ยคุกคามไม่มีหรอกยกเว้นแกะดำ มาดีแน่นอนหนึ่งถ้วยเนี่ยเสน่ห์คุณล้นเหลือตอนนี้ความมีเสน่ห์เต็มที่ สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณก็ดังกล่าวทั้งหมดนั่นแหละ ใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ ระวังเสน่ห์เป็นพิษ แล้วก็เตือนอีกนิดนึงเกือบลืม มีเสน่ห์แล้ว อย่าใช้เสน่ห์ในทางที่ผิด อย่าบริหารเสน่ห์จนเกินงาม อย่าไปให้ความหวังใครถ้าเราไม่อยากได้ถ้าเราไม่ชอบ มันจะกลายเป็นบาป ถ้าเขาผิดหวังเพราะคุณคุณก็จะบาปเอง และเมื่อวันใดวันหนึ่งถ้าคุณไปชอบใครจริงจังเข้า สิ่งนั้นจะกลับมาทิ่มแทงคุณเอง เพราะคุณเคยทำคนอื่นไว้ประมาณนี้นะครับ เรื่องเสน่ห์นี่มันมีมันก็ดี แต่ถ้าใช้ในทางที่ผิดนี่มันทำให้เกิดความบาปได้ และจะวนเวียนกลับมาแทงตัวเราเองได้เช่นกันประมาณนี้นะ สบายๆคุณคนที่2วางตัวปกติได้เลย แล้วก็วางตัวดีๆให้ทรงคุณค่าเข้าไว้ การวางตัวดีของคุณจะคัดกรองคนที่เข้ามาเองโดยอัตโนมัติว่าใครควรอยู่ใครควรไป นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกนะครับ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มาก จะมีคนเข้ามาเกาะแกะวุ่นวายคุณเยอะแยะ มาจีบตรงๆ มาจีบอ้อมๆ มาแอบชอบมาอะไรสารพัด วางตัวให้ดี แล้วคุณจะได้คนดี อยากได้อะไรคุณจะได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดดเด่นเรื่องความสัมพันธ์มีโอกาสสมหวังสูงมาก เน้นย้ำเลยว่าวางตัวให้ดี เสน่ห์คุณล้นเหลือแล้วตอนนี้โอเคนะครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่3กันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่3นะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้หัวข้อวันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณน่าสนใจอีกเช่นเคยนะวันนี้ตอนนี้เลยไพ่อยากบอกอะไรคุณคุณที่เลือกไพ่กองที่3คุณได้ไพ่2ดาบ Two of Swords ไม่ต้องกลัวดาบ2ดาบก็คือการตัดสินใจยังไม่ได้ไม่ต้องกลัว The Magician คุณมีบุญนะวาสนาดี ราชินีไม้เท้า Queen of Wands เอ้ย สำเร็จนะ ไม่ว่าคุณจะหวังอะไรอยู่1เหรียญ Ace of Pentacles ชัดเจนผมเริ่มเห็นภาพแล้วสุดยอด The Sun สำเร็จสำเร็จสำเร็จไม่ว่าคุณหวังอะไรอยู่มา ขยายความกันคุณกองที่3ตามหน้าไพ่เลยนะแล้วก็ย้ำทุกครั้งว่านี่คือพลังงานรวมดวงรวมไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะเผื่อท่านที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนี่ประมาณนี้นะผมเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้แล้วท่านก็มาเลือกซึ่งการเลือกไพ่ครั้งนี้ไม่ใช่เลือกบังเอิญแน่นอนนะมา ไพ่อยากบอกอะไรคุณกองที่3ชัดเจนเลยว่าตอนนี้มีโอกาสสูงที่พลังงานนี้เป็นพลังงานของท่านที่ ยังตัดสินใจสิ่งใดๆไม่ได้ มีช้อยส์มีทางเลือกลังเลกังวลซ้ายก็ดีขวาก็ดี1ก็ดี2ก็ดีจะเอาทางไหนดีเลือกไม่ถูก หรือแม้แต่ตรงกันข้ามไม่ดีเลยสักทางแต่ต้องหาทางออกที่ดีที่สุดให้ตัวเองก็เป็นไปได้นี่คือความสองดาบ อะไรสักอย่างต้องเอาแล้ววะประมาณนี้ ข่าวดีคือคุณมีบุญวาสนาอยู่ บุญเก่าคุณก็ไม่ได้ด้อยไม่ได้น้อยบุญปัจจุบันคุณก็ดีความ Magician เนี่ยเชื่อได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมีความศรัทธาสูงไม่ว่าจะเชื่อในสิ่งใดศรัทธาในสิ่งใดความเชื่อความศรัทธาทั้งหลายนั้นจะทำให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้และทำให้คุณตัดสินใจได้ไม่ต้องกลัว ท่านที่ยังลังเลอยู่ตัดสินใจสิ่งใดๆไม่ได้จะพบทางออกเร็วๆนี้นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอก ท่านนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆอยู่ก็แล้วแต่หรือมีความเชื่อใดๆขอให้ทำให้เต็มที่ ศรัทธาให้เต็มที่อย่าลังเลสงสัย ทุกสิ่งที่หวังไว้กำลังจะเกิดขึ้น ความราชินีไม้เท้านอกจากดวงดีมีความศรัทธาแล้วคุณยังมีความแกร่งในตัว มีความแกร่งในตัวมีความสามารถใช้ความสามารถให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช้ความสามารถให้ถูกที่ถูกทางมีความสามารถแบบนี้อยู่ให้ถูกที่ถูกทางเพื่อการเติบโตนะไม่ใช่เก่งอย่างนี้แต่ไปอยู่ผิดที่ผิดทางมันก็ไม่โตนี่ลองดู บางท่านอาจตัดสินใจเรื่องการงานอยู่ เลือกอยู่ในที่ที่เหมาะสมนะครับเป็นมงคลชีวิตข้อหนึ่งอยู่ในถิ่นอยู่ในที่ที่เหมาะสมนะนับเป็นมงคลชีวิตอีกข้อหนึ่งด้วยซ้ำไปนี่ให้เกร็ดความรู้เพิ่มเติม เมื่ออยู่ในที่ที่เหมาะสมแล้วความสามารถคุณจะเปล่งประกายสุดๆไปเลยนะครับ พองานดีแล้วเงินก็ดี เงินดีในที่นี้อย่างที่หนึ่งนะได้จากความสามารถ ท่านที่คาดหวังการเงินอยู่คุณจะไม่ลำบาก ต่อให้เงินขาดมืออยู่ตอนนี้มันจะมาทันเวลาอ้าวแล้วท่านที่หวังเงินก้อนอยู่มีโอกาสได้ความหนึ่งเหรียญ เงินก้อนใหญ่จากฟากฟ้าเห็นไหมตามภาพนี้ ได้สิได้แน่ๆแต่จะได้จากอะไรก็แล้วแต่บางทีได้จากแหล่งที่นึกไม่ถึงหรือเป็นจังหวะโชคดีพอดีทำเป็นเล่นไปอย่าประมาทคนเราดวงดีบางทีเสี่ยงโชคได้ หรือว่าผู้ใหญ่เมตตา ได้ลาภได้ทรัพย์จากเสน่หาได้หมดทุกช่องทางแม้แต่จากความสามารถตัวเองเนี่ยพอเอาตัวเองไปอยู่ถูกที่ถูกทางตัดสินใจถูกไปอยู่ถูกที่ถูกทางใช้ความสามารถให้เต็มที่ทรัพย์สินก้อนใหญ่จะไปไหนเสียเฮ้ยได้สิครับ ท่านที่คาดหวังการงานการเงินอยู่เด่นกองเนี้ย สิ่งที่ไพ่อยากบอกก็คืออยากจะบอกให้คุณสบายใจได้เลย ขอให้คุณเด็ดเดี่ยวขอให้คุณตัดสินใจให้เด็ดขาด ไม่หนึ่งก็สองไม่สองก็สามใดๆทางเลือกจะมีกี่ทางก็แล้วแต่เลือกสิ่งที่เหมาะกับคุณที่สุดไม่ต้องลังเล ศรัทธาสิ่งใดมีความยึดเหนี่ยวจิตใจกับสิ่งใดไว้ศรัทธาให้เต็มที่เชื่อมั่นให้เต็มที่เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์เชื่อมั่นในวาสนาตัวเอง อย่าทิ้งศรัทธาแล้วจะดีเองทุกอย่าง The Sun ยืนยัน ไม่ว่าคุณจะคาดหวังหรือรอคอยสิ่งใดๆอยู่ ใกล้สำเร็จแล้วใกล้จะได้แล้ว ขอเพียงตัดสินใจให้เด็ดขาดเลือกให้ถูกเลือกสิ่งที่คู่ควรกับตัวเองเลือกทางที่เหมาะสมเลือกอยู่ในที่ที่ควรอยู่เลือกคบคนที่ใช่เลือกทำงานกับคนที่มีความคิดเห็นในทางเดียวกันอะไรประมาณนี้เรียกว่าอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรผิดฝาผิดตัวอย่าไปรับเอามา ถ้ารู้สึกว่าเดินทางผิดแล้วถอยกลับตัวให้ทันนะ ไม่มีคำว่าสาย ถ้ารู้สึกเดินทางผิดแล้วรู้ตัวเลี้ยวกลับเลยครับไม่มีคำว่าสายนะ ความสำเร็จรออยู่ ขอเพียงแค่ตัดสินใจให้เด็ดขาดชัดเจนไม่หวาดหวั่นอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น ดูดวงดูให้เกิดประโยชน์ผมเน้นย้ำเสมอ พลังงานมาแบบนี้กับหัวข้อนี้ที่ว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณชัดเจนและคุณกองที่3ไพ่อยากบอกให้คุณชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองอยากได้อะไรอยากตัดสินใจทางไหนเอาเลยและจะได้ดี การงานการเงินเด่น สิ่งที่หวังไว้จะได้อย่าทิ้งศรัทธาอย่าทิ้งความเชื่อ ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชื่อมั่นในครูบาอาจารย์เชื่อมั่นในวาสนาตนเองแล้วสำเร็จเอ้า ฟันธงให้เลยขนาดนี้ ก็ประมาณนี้นะครับคุณกองที่3ไพ่อยากบอกอะไรคุณวันนี้ก็ดังกล่าวนะครับนะชัดเจนในตัวเองมุ่งมั่นศรัทธาแล้วคุณจะสำเร็จทุกอย่างประมาณนี้เป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ